แดงแล้วก็น้ำตาลเข้มปิดท้าย อย่าลืมเว้นระยะนะครับเว้นระยะ ให้มันมีไฮไลท์จับสักหน่อย เก็บตรงเท้าแขนมันก่อนนะครับ นะครับแล้วก็มาเก็บตัวหมอนกลมนะครับ หมอนกลมแล้วก็ฉาบสีน้ำตาล แดงเข้าไป ครับ แต่เวลาเราลงเราก็เว้นพื้นที่ด้านบนเอาไว้ ครับตรงช่วงขอบด้านล่างเราก็ ใส่สีน้ำตาลเข้ม นะครับเข้าไปเชื่อมสีมัน นะครับ ฝั่งตัวด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับใส่สี น้ำตาลแดงเข้าไป ครับพยายามลงแล้วให้มันมีไฮไลท์แยกส่วนกันอยู่นะครับ เวลาเราเก็บงานมันจะได้ไม่ต้องเก็บเยอะนะครับไม่งั้นจะต้องมาแต้มสีขาว ในตัวงานของเราเนี่ยเยอะมาก ครับเราก็พยายามลงค่อยๆลงช้าๆนะครับ ทิ้งระยะทิ้งน้ำหนักมันเอา นะครับเสร็จแล้วเราก็ มาเก็บตัว โซฟาไอตัวอาร์มแชร์มัน สีที่ใช้ก็จะเป็นสี ฟ้า อมเทาเข้มๆนะครับ นะครับ เราจะเก็บเฉพาะด้านข้างมันนะครับรูปสีฟ้าเทาเข้มเนี่ย อัดเข้าไปด้านข้าง ก็คือด้านข้างของ เบาะนั่งกับพนักพิงนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน เป็นจุดที่ไม่ได้รับแสงนะครับแสงมันมากระทบด้านหน้าหมด เราก็อัดสีตัวนี้เข้าไปได้เลย และอีกอย่างก็คือมันอยู่ระยะ ที่ไกลออกไปแล้วนะครับ ลงด้านข้างมันก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะฉาบสี เข้มเนี่ย เข้าไปที่ด้านหน้า แต่ไม่ได้ฉาบตรงคุมมันทั้งหมดนะครับ เหมือนดึงมาเป็นรอยยับของตัวผ้าช่วยเอา นะครับเราจะได้ไม่ ต้องมาซ้ำมันใส่เงา เงาของหมอนแล้วก็ รอยยับของผ้า ที่ตรง พนักพิงมันเข้าไปด้วย นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใส่เป็นรอยยับของผ้าเข้าไป ใส่เงาของหมอน ครับเก็บรอยยับของผ้าช่วยเพิ่มอีกสักนิดนึง นะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็รอให้มันแห้ง นะครับพอมันเริ่มแห้งปั๊บเราก็ตัดเส้น ด้วยสีตัวเดิม นะครับให้มันคมสักนิดนึง ไม่ต้องตัด เนียบมากนะครับ ครับตัดแค่พอ ให้เกิดความคมของภาพแค่นั้นพอนะครับ ใส่เงาของเท้าแขนมันพาดเข้ามานิดนึง นะครับช่วยมันหน่อย แล้วก็ตัด ลายเส้น สีน้ำตาลเข้มๆนะครับเข้าไปที่ตัวของเท้าแขนมัน ตัดเข้าไปตรงช่วงสันมันนะครับความหนาของตัวเหล็ก ส่วนด้านบนเราปล่อยนะครับ แล้วก็หมอนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือตัวสุดท้ายที่อยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีมันหน่อยดีกว่าเพราะว่ามันออกโทนสีฟ้ามาหมดเลยนะครับเราจะใส่ ตัวเบาะมันให้มันออกเป็นสีน้ำตาล สนิมสนิมแดงๆบ้างนะครับ เราก็ลงอัดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องไปไล่น้ำไม่ต้องไปไล่อะไร เพียงแต่ว่าเว้นระยะ ของพนักพิงมันสักนิด นะครับ เว้นระยะมันสักหน่อย ครับฝั่งนี้มันโดนบังนะครับไม่เห็น ส่วนตัวโต๊ะที่อยู่ด้านในนะครับ เราก็จะให้มันเป็นสีออกขาวๆนะครับเราก็แค่ตัดเส้นสีฟ้าเทาเข้าไป เป็นโต๊ะที่มี ด้านหน้าเป็น ลูกฟักนะครับ ใส่เงาของตัว เก้าอี้ที่มันพาดลงไปที่หน้าโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะได้ผลักน้ำหนัก ให้มันหลุดออกจากกัน ลงคมๆแค่นี้พอนะครับไม่ต้องลงเยอะ แล้วก็รอให้มันแห้งสักครู่หนึ่ง ครับพอมันแห้งปั๊บเราใช้สีดำนะครับ สีดำ เก็บความลึกของเงา ตรงไหนที่เราจะ เน้นระยะให้มันหลุดออกจากกันอย่างตัว เก้าอี้ ที่อยู่ระยะหน้าเนี่ยนะเราก็กดน้ำหนัก เข้มเข้าไปที่พนักพิงด้านหลังของ ตัว อาร์มแชร์ด้านหลังเลยนะครับ พอมันอยู่ลึกแล้วเราก็เก็บพอให้รู้ว่ามันเป็น เฟอร์นิเจอร์วางอยู่นะครับ ไม่ต้อง ไปใส่ detail ให้มัน ชัดเห็นเป็นรอยเป็นตัวออกมา ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพรวมของมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้น้ำหนักด้านล่างเราลงคุมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวต่อไปเราจะมาเริ่มเก็บ น้ำหนักไล่ขึ้นไปนะครับ ก็คือส่วนของผนังแล้วก็ขึ้นไปบนฝ้า นะครับ เป็นส่วนต่อไปนะครับ